สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีในยามเช้านะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับ ทุเรียนมูซานคิงนะครับ ที่ผมได้เสียบข้างแล้วก็แกะเทปให้เพื่อนๆดูในคลิปที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ ทุเรียนมูซานคิงนะครับ แตกยอดเร็วมากครับเพื่อนๆครับดูครับ ผมได้ทำการตัดต้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ลืมถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะคิดว่าเพื่อนๆก็ดูเทคนิคและวิธีการเสียบข้างของผม ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ทั้งที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ที่อยู่ในภาคกลางภาคอีสานนะครับ ก็ได้ส่งข้อความเข้ามาในเพจนะครับ แล้วก็ในไลน์นะครับว่าผมได้เสียบข้างเสียบยอดเป็นก็เพราะพี่ ผมประสบความสำเร็จในการเสียบข้างแล้วครับพี่ ขอบคุณมากครับ ผมเห็นข้อความแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ ยินดีกับเพื่อนๆและ เอฟ ซี นะครับที่สามารถนำเทคนิคดีๆของผมไปปรับเปลี่ยนใช้แล้วก็ไปลงมือทำนะครับ จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ซึ่งต่อไปข้างหน้านะครับ ก็สามารถนำไปเป็นวิชา สามารถเลี้ยงชีพตนเองได้นะครับ ซึ่งแถวภาคใต้นะครับ ก็วิชาการเสียบข้างนะครับ พูดถึงในบริเวณจังหวัดชุมพรนะครับ ก็เสียบข้างแบบนี้นะครับ ต้นละไม่ต่ำกว่าห้าสิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งต้นนะครับ คือห้าสิบบาทก็คือเสียบแล้วก็ติดตามผลเล็กๆน้อยๆนะครับ จนถึงแกะเทปนะครับ พอถึงวันแกะเทป ถึงวันตัดต้นนะครับ ก็รับไปต้นละห้าสิบบาทนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้ารอถึงการตัดต้นออกนะครับ ก็จะมีการคิดราคาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถ้าพื้นที่ไหนที่อยู่ห่างไกลนอกเหนือจากจังหวัดชุมพรนะครับ ก็ต้องมีการคิดค่าเดินทางแล้วก็คิดค่าการเสียบข้างนะครับ แต่เฉพาะ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะคิดในราคากันเองนะครับ แต่ก็ ช่วงนี้เพื่อนๆก็รู้อยู่นะครับว่าเป็นช่วงที่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งไม่สามารถเดินทางออกนอกจังหวัด ไปเสียบข้างหรือเสียบยอดให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็คงอีก หลายเดือนนะครับ หรือว่าเป็นปีก็เป็นได้นะครับ ซึ่งวันนี้มา เข้าเรื่องกันเลยครับ นี่มาชมนะครับ นี่ครับ แผลที่เสียบข้างนะครับ นี่ครับมาดูทางด้านนี้นะครับ โตเร็วมากครับมูซานคิงครับ แล้วก็รู้สึกว่า จะทนต่อสภาพอากาศได้ดีครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ แกะมาก็ แกะเทปออกมาก็ไม่มีการพรางแสงให้เขาเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ายอดของเขาก็ปกติดีนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่ามูซานคิงนะครับ ก็เป็น ทุเรียนที่สามารถ ทนแดดทนฝนทางภาคใต้ได้อย่างดีเยี่ยมครับเพื่อนๆครับ ลักษณะ ยอดมูซานคิงนะครับ ที่ผม ได้เห็นผ่านตามานะครับ ก็ ใบของเขาจะเรียวยาวนะครับ แล้วก็เส้นใบภายในจะเยอะครับ เยอะกว่าหมอนทองนะครับ เมื่อใบ แก่ดีนะครับ เราจะพลิกด้านหลังดูนะครับ เส้นใยของเขา จะถี่นะครับ เหมือนเส้นด้ายนะครับ ถี่มากครับ นี่ครับ ผมได้ยอดเอ่อยอดกิ่งข้างมานะครับ สวยงามครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ ให้การตอบรับ คลิปผมเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นำเทคนิคดีๆของผม ไปใช้ในสวนแล้วก็ ไปลงมือทำนะครับ จนบางท่านก็ประสบความสำเร็จ เยอะนะครับ มากมายครับ ในการเสียบข้างนะครับ ก็ทำให้ผม มีแรงบันดาลใจในการ ทำคลิป ให้เพื่อนๆชม อย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ